อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย ช่วงนี้มีข่าวขำๆขันๆ ให้เราได้ฟังเรื่อยเลยนะครับ แต่ก่อนนั้น เราจะอยากขำนะครับ เราก็ต้องไปดูตลก ไปดู ไปดูรายการตลกหก ด้านตลกหกฉากเนี้ย ไปดูรายการ ชิงร้อยชิงล้าน ไปดูรายการพวก เกมอะไรต่างๆครับที่มันตลกอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มาฟังนักการเมือง ซึ่ง ยังทำงานการเมืองอยู่แต่สอบตก เป็นอดีตสสสองสมัยครับ ก็สามารถทำเรื่องตลก ให้เราได้ขำขันได้ครับ เขาผู้นั้นคือวัชระ เพชรทองครับ วัชระเขาก็เอารูป รูปของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ เล่นน้ำในสระกับหลาน ออกมาโพสต์ ไม่ใช่ออกมาโพสต์เนี่ยออกไปแจ้งกรรมาธิการ ตำรวจ เพราะเพิ่งเพิ่งมีเนี่ยกรรมาธิการเพิ่งมีเพิ่งแต่งตั้งประธงประธานไปเนี่ยเพิ่งแต่งตั้งกรรมการไปเนี่ยสดๆร้อนๆเลย วัชระคงเป็นคนแรก ที่ไปยื่นหนังสือ ให้กรรมาธิการตำรวจน่ะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีรูปภาพ ของ นายทักษิณชินวัตร คู่กับหลาน ว่าใช้หลักเกณฑ์ใดเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ หากเป็นนักโทษอื่นต้องรักษาที่โรงพยาบาลนี้จะต้องมีคุณสมบัติใดบ้าง แล้วก็เชิญบิ๊กต่อ มาชี้แจงว่าสระน้ำที่อยู่ในรูปอยู่ชั้นใดของโรงพยาบาลตำรวจ เช่นเดียวกับเสาไฟฟ้า ที่ปรากฏในรูปชั้นใดของโรงพยาบาลด้วย เฮ้ยจะขำไปถึงไหนวะวัชระ เพชรทอง แล้วมันไปกระทบกระเทือนกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยอ่ะ คือ ไม่ต้องไปให้กรรมาธิการตำรวจไม่ต้องไปบิ๊กต่อหรอกถามกูนี่ ใช้ สามัญสำนึกเล็กๆน้อยๆก็พอ ไม่ต้องฉลาดปราดเปรียวอะไรหรอก ผมจะบอกให้ว่าเอาประเด็นที่หนึ่งคือถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ก็แสดงว่า นายกทักษิณกลับมาอยู่บ้าน มาเลี้ยงหลานถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แล้ว ถ้าเป็นเรื่องจริง เขาจะถ่ายรูปหาวิมานหาพัดแสงหาทำหอกอะไรอ่ะ เขาจะถ่ายรูปทำไม อ่าเอาแค่ประเด็นนี้ก่อน เขาเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ วัชระ เพชรทอง อันที่สองโรงพยาบาลตำรวจไม่น่าจะมีสระว่ายน้ำ ถึงมี คุณทักษิณก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะมาลงเล่นว่ายน้ำมันจะมีได้ยังไง แล้วเอาหลานไปว่ายน้ำมันเป็นไปไม่ได้ วัชระเพชรทอง <laughs> ไม่ต้องหรอก ผมว่ากรรมาธิการตำรวจน่ะน่าจะขยำทิ้งนะ ถ้าเกิดมาเล่นเรื่องนี้นะผมว่าโอ้ก็พอกันน่ะผีเล่าผีเน่าโลงผุแค่ใช้สามัญสำนึกไม่ใช่มีอะไรก็ไปยื่นไปยื่นได้หรอวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้พรรคไหนเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจเนี่ย พรรคไหนวะไม่รู้ โอ้ ตาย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  ปรากฏว่าภาพที่เกิดขึ้นนะครับไม่ต้องกรรมาธิการตำรวจไม่ต้องบิ๊กต่อหรอกครับภาพนั้นคุณอุ๊งอิ๊ง เป็นคนโพสต์เองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โพสต์เองแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณทักษิณก็อยู่ที่เมืองนอก เท่านั้นเอง ไอ้ที่ว่าเสาไฟเหมือนเมืองไทย เออมึงก็พูดได้นะมึงก็พูดไป <laughs> ขำว่ะ โคตรขำว่ะและคนอย่างนี้นะ เป็นอดีตสสสองสมัยนะ พฤติกรรม ของเขาคนนี้ก็คือ เดือนกุมภาปีนี้แหละ ก็ มาออกเปิดเผยว่า มีสสพรรคเพื่อไทยสองคนติดต่อสสพรรคประชาธิปัตย์ ให้เดินทางไปสิงคโปร์พบนายกทักษิณ วันที่สิบกับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์โดยจองตั๋วเครื่องบินให้พร้อมผู้ติดตามอีกหนึ่งคนเพื่อไปได้คุย คุย เพื่อนายกทักษิณได้ดึง ให้มาอยู่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ ปีที่แล้ว ก็ไปยื่นหนังสือถึงพลเอกกับพลเอกประวิตร ตอนตอนนั้นท่านรักษาการแทนนายกนะ แต่เขาก็ไม่มารับหนังสือหรอกเขาส่ง ลูกน้องมารับ กรณีสิบตำรวจโทหญิง กรสัตสิอ่ะ ซึ่งซึ่งอยู่ในเรือนจำไอ้สิบตำรวจโทหญิงเนี่ยที่เป็นเป็นเด็กของสวอ่ะแล้วก็ ก็ได้เป็นกรรมาธิการเป็นอนุกรรมาธิการเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะ กรมนอะไรนั่นแหละไม่รู้ล่ะ นะ ก็ไปยื่นหนังสือถึงลุงป้อม ว่า ไอ้สิบตำรวจทีหญิงคนเนี้ย ระวังจะโดนฆ่าตัดตอน อยู่ในคุก <laughs> แล้ววัชระก็บุกพบชัชชาตินะ แล้วก็ไปสอบไปสอบไปฟ้องอ่ะสถานบันเทิงหนองแขมมีมารยาทไหม แล้วก็ให้ช่วยปราบซวยหน่อย แล้วก็แม่ค้าตลาดสนามหลวงสองเขตทวีวัฒนาร้องเรียนเรื่องหนูแมงสาบ แมลงสาบไฟทางส่งไฟฟ้า ไม่เพียงพอป้ายตลาดชำรุด แม่ค้าฝากบอกมาก็เป็นตัวแทน มามอบหนังสือให้ผู้ว่าชัชชาติ คือวัชระเพชรทองเนี่ยหลังจากที่สอบตกครั้งที่แล้วเนี่ยนะ คือสอบตกมาหลายครั้งแล้วแหละก็พยายามจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแต่แม่งไม่โดนเข้าใจป่ะมันสู้ศรีสุวรรณไม่ได้มันสู้สนธิยานไม่ได้มันสู้สู้ อะไรวะ อีกคนนึง ไม่ได้ อะไรสิทธิ์สิทธิ์เรื่อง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 ฤทธิ์เรื่องอะไรเรื่องไกลไม่ได้ ไม่ได้ แล้วตอนนี้มันยังสู้ อัจฉริยะ สู้ทนายอนันตชัย ไม่ได้ ไม่ได้คือคือจะทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์คอนเทนต์แม่งไม่โดนอ่ะ ไม่โดนแล้วมันมีการันตีพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเพราะอยู่พรรคประชาธิปัตย์ คือถ้าจะมาเคลื่อนไหวแบบนี้ต้องลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ คือมันไปกระทบกระเทือนแล้วพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ ก็แย่แล้วไงแบบว่ากำลังกระสับกระส่ายก็ยังอยู่ในการที่จะปรับจะบิ้วใหม่อ่ะ เข้าใจมาแล้วก็ยิ่งไปทำให้เขาเสียใหญ่เลย วัชระเพชรทองเป็นสสมาสองสมัยนะ ที่กรุงเทพด้วยนะ เป็นทั้งสสเขตนะแล้วก็สส ปาร์ตี้ลิสต์นะ อยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย แล้วก็เคย ลาออก ไม่ใช่ลาออก เป็นสสสองสมัย นะเกิดปีสองพันห้าร้อยแปดยังไม่แก่นะ เป็นคนศรีสำโรงสุโขทัย บ้านเดียวกับ ภรรยา คุณสมศักดิ์เทพสุทิน อนงวรรณ แล้วก็ย้ายไปอยู่สุราษฎร์ พ่อเป็นครู ก็เรียนที่สุราษฎร์นั่นแหละ แล้วก็มาจบราม เป็นแกนนำนักศึกษานะมีบทบาท ในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ อยู่คณะนิติศาสตร์ราม แล้วก็ก่อตั้งพรรคสัจธรรม คือพรรคนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยราม เป็นหัวหน้าพรรคคนแรกนะไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะตั้งแต่เป็นนักศึกษาเนี่ย แล้วก็ต่อต้านคสรสชไม่ใช่คสรสช พฤษภาธมิฬเป็นแกนนำนะ คัดค้านการขึ้นราคาตำราเรียน คัดค้านการขึ้นค่าโดยสารรถเมล์ แล้วก็ทำงานการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ ออกหนังสือหลายเล่ม ในเรื่องของกฎหมายเป็นประธานทนายความรุ่นที่สิบหก สภาทนายความ นะ นั่นคือประวัติของวัชระเพชรทองประวัติดีนะ มีอุดมการณ์เป็นนักศึกษา ที่อยู่ข้างมวลชนนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมพออายุมากขึ้นมากขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้อะ คือหลายเรื่องนะจริงๆมีเยอะมากกว่านี้นะแต่ขี้เกียจเอามาบอก พฤติกรรมของคุณวัชระ เพชรทอง คือ สงสารพรรคประชาธิปัตย์ครับ จริงวันนี้คุณนาราทอง คุณคุณนาราพัฒน์แก้วทองก็จะมา มาที่พิษณุโลกเนี่ย มีน้องโทรมาชวนผมเมื่อวานไปไปไปต้อนรับไหมไปกินข้าวไหมพอดีผมไม่ว่าง ไม่ว่างก็ต้องจัดงานเนี่ย ก็เลยบอกให้น้องๆดูแลไปอนาคตหัวหน้าพรรค จริงๆก็อยากจะไปเจอก็อยากจะไปคุย ถึงเรื่องพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันเพราะผมอะ เริ่มแรกเลยผมคนกรุงเทพคนกรุงเทพต้องประชาธิปัตย์เท่านั้นผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ สมัยคุณชวนหลีกภัย เป็นหัวหน้าพรรคแล้วผมก็เปลี่ยนมาอยู่พรรคประชากรไทยสมัยคุณสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรค นะคนกรุงเทพก็จะอย่างนี้แหละ ประชาธิปัตย์ ประชากรไทยพลังธรรมอะไรเงี้ยก็จะวนเวียนอยู่ตอนนี้มาเป็นก้าวไกลแล้วครับ อ้าว ก็เล่าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วกันสนุกขบขัน จริงๆ ถ้าเป็นคนอื่นไปยื่นนะผมก็จะเฉยๆแต่พอดีเป็นคุณวัชระ เพชรทองอ่ะ ซึ่งไม่ควรจะจะทำให้เรื่องนี้ให้เป็นเรื่องตลกนะแล้วก็ มันยังไม่ได้ทันไรเลย คือ เขาก็ออกมา <laughs> ว่ามันไม่ใช่รูปปัจจุบัน ความจริงอะ โอเคครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ไม่เป็นไรผมก็ให้กำลังใจคุณวัชระ เพชรทองนะหาคนคอนเทนต์เด็ดๆเด็ดๆให้ยังเจ๋งๆนะก็ลองศึกษาจากคุณอัจฉริยะศึกษาจากทนายเดชาศึกษาจากทนายอนันตชัย ศึกษาจากสนธิยานจากเรืองไกรเนี่ยศึกษาเอ้ยมันต้องเป็นคอนเทนต์ยังไงวะมันต้องไปยื่นหนังสือยังไงวะมันต้องยังไงวะ ไปศึกษาจากคนคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าเรา ดีกว่าครับ นั่นคือเรื่องราว ที่ ทำให้ ผมได้อมยิ้มได้ครับผม ท่านที่มีปัญหานะครับในการดำเนินชีวิต ก็ควรจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวนะ ลองมาหนังสือของผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ ผมนำเรื่องราวประสบการณ์สายมูของผมร่วมยี่สิบปีใส่ลงไปในเล่มนี้นะ ราคาได้มาสองร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ช่วยซื้อสินค้าผมด้วยนะครับตอนนี้ร้อนเงิน ร้อนเงินนะครับต้องการเงิน เดินทางไปกรุงเทพ วันจันทร์นี้จะขึ้นศาลอาญาธนนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย ทีเดียวขอท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี พระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน